เอาละค่ะ ได้เวลาใช้ความรู้จากสามคลิปที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้เรื่องการสร้างคำมาทำข้อสอบกันแล้วนะคะ มาลุยข้อสอบการสร้างคำกันเลยค่ะ มา ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นความหมายของคำประสม คำประสมคืออะไรนะ คำมูลสองคำซึ่งมีความหมายใช่ไหมคะ จับบวกกันปั๊บเกิดความหมายใหม่ขึ้นมา ซึ่งคำมูลก็ไม่ต้องไปแคร์ว่ามันจะต้องแบบเป็นคำประเภทอะไรยังไงเดียวกันใช่ไหมคะ กอไก่ค่ะ นำคำที่ไม่มีความหมายมารวมกัน เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง ไม่มีความหมายมารวมกัน ไม่ใช่ ข้อนี้ผิดเลยนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ นำคำที่มีความหมายต่างกันมารวมกัน น่าสนใจ เก็บไว้ก่อน นำคำที่มีความหมายเหมือนกันเดี้ยเอามารวมกัน คุ้นๆไหมคะ แบบฟอร์ม ใช่คำผสมไหมคะ แบบฟอร์มไม่ใช่คำผสมค่ะ แต่เป็นคำซ้อนค่ะ แบบนั้นเรียกว่าการซ้อนค่ะ ไม่ใช่ผสม นำคำที่มีความหมายตรงกันข้ามมารวมกัน ไม่ใช่ค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าคำซ้อนค่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ นำคำที่มีความหมายต่างกันมารวมกันนั่นเอง ไปต่อข้อที่สองนะคะ ข้อใดเป็นคำมูลทุกคำ ทุกคำนะอย่าลืม เป็นมูลด้วย มูลคือจับศัพท์แล้วเป็นยังไงคะ ศัพท์แล้ว บางคำ ไม่มี ความหมาย ศัพท์แล้วบางคำไม่มีความหมายนะคะ มาศัพท์กันดีกว่า ช้างเผือก ทั้งช้างทั้งเผือกมีความหมาย อ้าว ก็ไม่ใช่สิคะ นี่ก็ไม่ใช่คำมูลแล้วล่ะ น้ำกับตาล อ้าว มีความหมายทั้งคู่เลย ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ แต่อร่อย อร่อย สับปุ๊บ เอ้ย อะ ไม่มีความหมายอ่ะ นี่แหละค่ะ คำมูล จระเข้ จระเข้ จอกับระ คืออะไร ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ล่ะค่ะ คำมูล กะละมัง กะละมัง ไม่มีความหมายเลยเวลาเราจับศัพท์ เพราะฉะนั้นเป็นคำมูลค่ะ อากาศ อากาศจับแยกก็เป็นไงคะ อา อ่ะ คุณอาเหรอ กาด แปลไม่ได้นะคะ จับแยกแล้วแปลไม่ได้เลยแบบนี้ ถือว่าเป็นคำมูลทั้งสิ้นค่ะ จริงๆก็ตอบข้อนี้เนาะ จำปี จำปี เป็นคำมูลใช่ไหม เป็นชื่อเรียกดอกไม้ จำปา คำมูลเช่นเดียวกัน ไปติดข้อสุดท้ายเอาไว้หลอกคนที่อ่านมาแค่สองคำแรกแล้วกา จำได้ ตลกมาก จำได้นะคะ ข้อนี้เกือบจะเป็นประโยคแล้วเชียว ไม่ใช่คำมูลแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่เอา ทวีป ทวีป จับแยกอย่างนี้ปุ๊บ อืม ไม่มีความหมาย แต่รวมกันมีความหมายนี่เป็นคำมูล ดาวตก ทั้งดาวทั้งตกมีความหมายค่ะ มารวมกันเกิดความหมายใหม่ไม่ใช่นะคะ แบบนี้ถือเป็นคำประสมค่ะ นาฬิกา โอ้ย รู้กันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเป็นร้อยรอบ เป็นคำมูลค่ะ เพราะฉะนั้นต้องตอบขอไข่ เพราะเป็นคำมูลทุกคำ ไปต่อข้อสามนะคะ ข้อใดเป็นคำซ้อนเพื่อความหมายทุกคำ มันซ้อนเพื่อความหมาย เพราะฉะนั้นจะต้องไม่ใช่ซ้อนเพื่อเสียง จะต้องไม่ได้ซ้อนเพื่อเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะ ไม่ใช่นะคะ ไปดูกัน ใหญ่โต อ่า ไม่เห็นมีพยัญชนะเดียวกัน ไม่เห็นมีสระเดียวกันเลย ใช่ไหมคะ ใหญ่โต เพราะฉะนั้นนี่เป็นการซ้อนเพื่อความหมายค่ะ โวยกับวาย วอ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 โวยวาย แบบนี้ เป็นไงคะ ไม่ได้เพื่อความหมายแต่อย่างใด เสียงและอารมณ์ล้วนๆ ไม่ใช่ ไปค่ะ ข้อที่ขอไข่นะคะ โซ กับเซ โซ กับเซ เพื่อเสียงสิคะ อย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ อับจน อับจนนะคะ อับจนนี่ซ้อนเพื่อความหมายอยู่แล้วนะคะ ทำให้เห็นความหมายที่เข้มข้นขึ้น ต่อไปค่ะ คอควายผลักใส ผลักใส ความหมายล้วนๆนะคะ ไม่ได้เพื่อเสียงเลย โวกเวก โวกก็โวก เวกก็เวก ไม่มีความหมายแต่เน้นเพื่อให้มันเกิดความเข้าใจ เกิดความไพเราะว่า เอ้ย โวกเวก เสียงวุ่นวายเชียวนะคะ เป็นความวุ่นวาย เป็นความเสียง เป็นความไพเราะเนาะ ไม่ใช่ ต่อไปข้ององูค่ะ มันต้องตอบข้อนี้แหละ เพราะข้ออื่นมันไม่ใช่สักอัน กักขัง กักขัง กักคือการไม่ให้ออกไป ขังคือการแบบบังคับให้อยู่ข้างในใช่ไหมคะ กักขังเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นซ้อนเพื่อความหมายอยู่แล้ว แล้วดึงดันนะมันมีดอเด็กซ้ำกันนะดิ มันไม่ได้ซ้อนเพื่อเสียงหรอคะ ไม่ค่ะ มันเพื่อความหมายล้วนๆเลย ยังไงไปดูค่ะ คือดึงเนี่ยคือการดึงเข้ามา ดันคือการดันออกไปถูกไหมคะ แต่มันดันเกิดความหมายใหม่ขึ้นมาอลังการงานสร้างมากๆ จะดึงดันอยู่ทำไม ดึงดัน ดึงดันเนี่ยนะ มันกลับกลายเป็นความหมายที่ว่าหัวดื้อยังคงทำต่อทั้งที่แบบมันเกิดปัญหาที่ดูท่าทางไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นดึงดันซ้อนเพื่อความหมายค่ะ ความหมายความหมายทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตอบงองูนะคะ ข้อที่สี่ ข้อใดไม่ ไม่ใช่ รบกวนแก้ ไม่ใช่คำประสม ไม่ใช่นะคะ จับศัพท์ก่อนอย่างแรก น้ำกับตา น้ำกับตาคำคนละโลกคนละโยกรวมกันเกิดความหมายใหม่กลายเป็นสิ่งที่ไหลออกมาตอนเราเสียใจ นั่นนะคะก็คือเป็นคำประสมถูกไหมคะ มันเป็นคำอ๋อต้องเขียนอย่างนี้เดี๋ยวงงเป็นคำผสมค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองบ้านเรือนบ้านก็ที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเรือนก็ที่อยู่อาศัยความหมายคล้ายกันเหมือนกันเดี้ยขนาดนี้เอามารวมกันมันใช่คำผสมหรือเปล่า มันเป็นลักษณะของคำซ้อนค่ะ คอควายบ้าน แตก บ้านแตกนะคะ บ้านแตกใช่ไหมคะ มันหมายถึงที่บ้านที่อยู่ดีๆแล้วระเบิดออกมาไหมคะ คำสองคำความหมายคนละเรื่องคนละโยกคนละเรื่องคนละราวโอ้โหพูดอะไรของฉันคนละเรื่องคนละโลกคนละเรื่องคนละราวนะคะเอามารวมกันเกิดความหมายใหม่บ้านแตกหมายถึงครอบครัวที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะแบบเอ่อเกิดการทะเลาะกันแล้วก็หย่าร้างอะไรแบบนี้นะคะหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้วเขาจะเรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพวกนี้ค่ะเรานับเป็นคำประสมค่ะ สุดท้ายค่ะหัวสูงไม่ได้แปลว่าหัวของเราที่สูงกว่าคนอื่นหรือหนักหัวใคร แต่หัวกับสูงที่ความหมายต่างกันลิบๆเนี่ยนะเอามารวมกันเนี่ยค่ะมันกลับกลายเป็นความหมายใหม่ขึ้นมาที่แปลว่าอะไรคะ ผู้ที่มีรสนิยมไม่ไม่ไม่นิยมของที่ดูไม่ดีหัวสูง ไม่ใช่ของในห้างทานไม่ได้ไม่ใช่ของภัตตาคารห้าดาวของไม่ทานนะคะของมิชลินเท่านั้นหัวสูงนะคะเกิดความหมายใหม่แบบนี้แน่นอนเป็นคำประสมค่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้ข้อเดียวที่ไม่ประสมคือขอไข่เป็นคำซ้อนบ้านเรือนนะคะ ไปต่อค่ะข้อที่ห้า มีห้า หก เจ็ดเนาะลุยกันหน่อยยาวหน่อยทำข้อสอบรอบนี้ ข้อห้านะคะข้อใดมีคำประสมที่ประกอบด้วยคำกริยาและคำนาม คำประสมนะที่ประกอบด้วยคำกริยา และคำนาม ต้องมีความรู้เรื่องความคำผสมหนึ่งมีความรู้เรื่องคำกริยาและคำนามสองมามาดูกันนะคะคำแรกต้องเป็นคำกริยาทั้งหมดใช่กริยาหรือไม่เช็คเลยค่ะกิน กินอ่าอ่าอ่าจะไม่ใช้สีเดียวกันฉันเอ้ย กินนะคะ เป็น action หรือกริยาใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถูกต้อง ขอไข่ก็กินขอควายก็กินใช่แน่ๆงองูดาวเทียมเป็น choice ที่ต้องตัดทิ้งอันแรกนะคะไม่มีคำกริยาเลยนะคะไม่มีคำกริยาในนี้เลยทั้งดาวทั้งเทียมเพราะฉะนั้นไม่เอาค่ะ ไปดูกันค่ะกินนอนกินข้าวกินใจ อันไหนเป็นคำประสม และจะต้องประกอบด้วยคำนามใช่ไหมคะไปดูก้อนข้างหลังกันค่ะ นอน นอนเป็นคำนามไหมคะ กริยาล้วนๆค่ะคุณ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ ต่อไปขอไข่ข้าว กินข้าว กินข้าว เอ้ย ข้าวเป็นคำอะไรคะ ข้าวเป็นคำนามค่ะ อย่าเพิ่งรีบกาใจเย็นๆ คอควาย ใจ ใจเป็นคำนามค่ะ เอาละสิ ตอบอะไรดีอะ อย่าลืมนะคะว่าคำผสมจะต้องเกิดอะไรคะ ความหมายใหม่ กินข้าวเกิดความหมายใหม่ไหมคะทานโทษ ไม่เกิดความหมายใหม่ค่ะ มันคือแบบการกริยาการแบบประโยคแล้วใช่ไหมคะว่าคนกำลังกินข้าวทำไมฉันต้องกินด้วยตะเกียบด้วย แล้วก็กินใจต่างหากค่ะ ที่มีความหมายใหม่ บทกลอนของเธอที่ส่งมานั้นช่างกินใจเหลือเกิน กินใจก็คือซาบซึ้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องตอบคอควายเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หก ข้อใดเป็นคำประสมและคำซ้อนตามลำดับ ตามลำดับด้วยนะ ประสมก่อน แล้วก็ซ้อน มาดูทีละข้อ ข้อแรก เอ่อ เอ่อ คำแรกของแต่ละข้อเนี่ยจะต้องเป็นคำผสม ถ้าจะได้เป็น ช้อยส์ ที่ถูกใช่ไหมคะ บ้านเรือน คำใกล้กันนำมารวมกันผสมไหมล่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันเป็นคำซ้อนต่างหาก เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลย ขอไข่ค่ะ หายใจ หาย ไม่มีอยู่แล้ว ใจ เอามารวมกันเกิดความหมายใหม่ ใช่ค่ะ นี่สิ คำประสม จิตใจ จิตกับใจ จิตก็ดวงจิต ใจก็ใจ เอามารวมกัน คำที่ความหมายใกล้เคียงกันแบบนี้มารวมกันเป็นคำซ้อนใช่หรือไม่ ตอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์จะตอบขอไข่ใช่ไหม ไปดูกันต่อ ว่างว่าง ข้าวต้ม ข้าวต้มนะคะ ข้าวเราเอาไปต้ม เพราะฉะนั้นมันเกิดความหมายใหม่ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เรียกอาหารถูกไหมคะ ใช่ค่ะ มันเป็นคำผสม อันที่สอง ข้าวผัด เอาเหมือนกันเลยนะคะ เป็นชื่อเรียกอาหารอาหารประเภทหนึ่ง ถือเป็นคำผสมค่ะ ไม่ใช่คำซ้อน ต่อไปนะคะ งองู ทองคำ กับทองแดง <laughs> ทองคำ คำไม่ได้แปลว่าหนึ่งคำ สองคำ สามคำ แต่คำในที่นี้นะคะ มันเป็นภาษาพื้นเมือง คำไทยดั้งเดิมที่แปลว่าทองคำเช่นเดียวกัน ทองกับทองเอารวมกันเป็นทอง นะคะ ซึ่งอันนี้นับว่าเป็นคำซ้อนค่ะ เพราะมันทั้งสองคำมันความหมายมันเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะคะ ทองแดงค่ะ ทอง ทองก็ทอง แดงก็แดง ใช่ไหมคะ เอามารวมกันเกิดความหมายใหม่ เป็นคำประสม เอ้ย แล้วมันตอบงอของงองูหรือคอควาย เอ้ย กับงองูหรือขอไข่หรืององู อ๋อ ฉันก็งงไปหมดละ มันต้องตามลำดับไงคะ เพราะฉะนั้นจะต้องตอบด้วยผสมก่อนและเป็นซ้อนตอบเป็นข้อขอไข่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทำหมดแล้วก็ห้ามงงไปตอบงองูนะ สุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ด คำซ้ำในข้อใดมีความหมายต่างไปจากเดิม คำซ้ำในข้อใดมีความหมายต่างไปจากเดิม อย่างแรกหาคำซ้ำให้เจอก่อน คำซ้ำคือมันมีไม้ยมกใช่ไหมคะ หรือไม่คำที่แบบเป็นวรรณยุกต์ที่แบบใกล้ๆกัน ไปขีดเส้นใต้ซะ กลมๆ เด่นๆ ดังๆ งูงูปลาปลา สวยๆ งามๆ เอาจริงๆ ถ้ารีบๆ มองแค่นี้ก็กาถูกละ ปั้นขนมให้กลมๆ นะ ให้มันดูกลมๆ นะคะ ไม่ใช่เป็นวงกลมเป๊ะ แต่อาจจะแบบบุบบี้บุบบี้บ้าง แต่ให้เป็นทรงกลม ความหมายมันอ่อนลงใช่ไหมคะ ความหมายอ่อน หรือกว้าง ข้อขอไข่นะคะ ร้านไหนมีเมนูเด่นๆ ดังๆ จะตามไปกิน อืม เด่นๆ ดังๆ เด่นๆ ดังๆ มันก็ดูกว้างขึ้นใช่ไหมคะ ความรู้แบบงูงูปลาปลาแบบนี้จะไหวหรอ เอาละสิ ความหมายมันเปลี่ยน งูงูปลาปลาอย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ได้หมายถึงสัตว์แต่อย่างใด หมายถึงการที่รู้แค่นิดเดียว รู้แค่ผิวเผินนะคะ ไม่ได้รู้อะไรเยอะลึกซึ้ง สุดท้ายนะคะ จะดับไปถึงไหนจ้า สุดท้ายนะคะ พี่ชอบซื้อของสวยๆ งามๆ มาแต่งบ้าน ความหมายเป็นไงคะ กว้างขึ้น ทีนี้กาข้อไหนดีอะกาข้อที่มันต่างจากเพื่อนต่างจากชาวบ้านที่สุด นั่นก็คือคอควายค่ะ เพราะว่างูปลาปลาเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ได้เป็นการลดปริมาณหรือเพิ่มปริมาณแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนความหมายจากเดิมไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นงองู เอ้ย เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดจะต้องตอบคอควายค่ะ เอาละค่ะ จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคำ ทีนี้ก็เตรียมพร้อมกลับไปดื่มน้ำพักผ่อน แล้วก็เรียนหัวข้อถัดไปในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ไปแหละ